ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพายุเข้านะครับ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางตั้งแต่ตีสี่นะครับไปยังวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ ก็เส้นทางก็ ราวหกชั่วโมงนะครับขับรถจากประจวบคีรีขันธ์นี่นะฮะค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับเส้นทางก็ไม่เคยไปสักทีนะครับแต่ดันพายุเข้าด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะนะครับไปขอพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะฮะใครที่สั่งว่านผมก็เดี๋ยวจะมีนะครับเป็นของวัตถุมงคลนะครับจาก จากวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไปในกล่องให้ทุกคนเลยนะครับนะฮะเพราะจะส่งของอีกทีวันพุธนะครับ อ่าใครที่ยังอยากจะบูชานะครับวัตถุมงคลนะครับเสริมดวงโชคลาภหน้าที่การงานการเงินนะครับใครที่มีหนี้สินล้นมือนะครับชีวิตติดขัดนะครับดวงไม่ดีชีวิตตกต่ำย่ำแย่นะครับไม่ว่าจะเหมือนโดนทำของใส่อะไรต่างๆนานาก็ตามแต่นะครับแต่นะครับควรมีของดีติดตัวไว้นะครับนะฮะนั่นก็คือเครื่องรางนะครับเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายเงินทองนะครับดึงดูดเงินทองเข้าหาเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้ดียิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ฝนตกนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับตอนนี้ ต้องบอกว่าพายุเข้านะครับตั้งแต่ผมเดินทางมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะ อ่าโซนอีสานในขอนแก่นตกหนักนะครับตอนนี้ก็ ทางกรุงเทพเนี่ยตกตลอดทั้งคืนนะครับไปพักที่สระบุรีนะครับก็เดินทางมานี่ต้องออกมาตั้งแต่ตีสี่มาถึงประจวบก็ เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเกือบแปดโมงเช้านะครับนะฮะ อ่ะใครที่อยู่โซนทางสุราษฎร์ธานีนะครับชุมพรชุมอ่า เขาเรียกอะไรชุมพรนะครับอ่าพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปทางนู้นนะครับใครอยู่โซนนั้นก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าฝนตกนะครับรถติดอะไรต่างๆนานาก็นะครับบอกล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับพอพอดีเดินทางไปอาจจะ รู้ล่วงหน้าก่อนนะครับว่ามีฝนฟ้าพายุนะครับ ก็จะได้เดินทางอย่างระมัดระวังนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับที่อยู่โซนทางใต้นะครับก็นะฮะ ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมนะฮะส่วนนะครับว่านมงคลนะครับยังมีให้บูชาอยู่นะครับไม้แย่ๆนะครับนี่ชุดนี้นะครับอยู่หน้าบ้านเลยนะครับเนี่ยกอนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากเลยนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็นะครับมีลายใบชัดเจนนะครับเนี่ยเวลาโดนแดดโดนแดดได้นะครับเนี่ย หลายคนนะกังวลใจนะครับเพราะว่าแดดภาคใต้เนี่ยมันมันมันแรงนะครับ นะครับความร้อนมันแรงนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ปลูกหน้าบ้านนะครับไม่เป็นไรนะครับรดน้ำปกตินะครับ ดินก็ใช้ดินมาใต้ต้นมะขามนะฮะนะตรงนั้นนะฮะ มันทับถมกันนะครับเป็นดินที่ร่วนซุยนะครับระบบรากก็ดำเนินได้ดีนะครับการดูดซึมของรากนั้นก็ดีนะครับทำให้ต้นว่านนั้นเจริญเติบโตนะฮะ นี่ฮะต้นนี้เลยนะครับผมอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปนี้นะครับเข้ามาทักทายกันด้วยแล้วกันนะครับ อ่า ส่วนวัตถุมงคลนะครับ ย้ำนะครับว่าชุดที่จะมานะครับในวันอังคารนะครับ วันอังคารน่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับนะฮะมีอยู่สามสิบชุดนะครับ หากใครยังไม่มีนะครับ รีบสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่า ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษนะครับ มีของแถมให้นะครับ เดี๋ยวเป็น ของแถมสุดพิเศษจากวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ คนที่ได้ไปนะครับ รอดูแล้วก็มารีวิวให้ด้วยนะครับนะฮะ ว่าจะได้อะไรไปนะครับ แน่นอนว่าไปดินแดนแห่ง โชคลาภนะครับ ก็ต้องเป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่ดึงดูดโชคลาภเงินทองนะครับ คนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหลายนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวจะไปนะครับ อธิษฐานขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ถูกหวยร่ำรวยนะครับผมนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงินนะครับ ผมแทนคุณว่านไทยต้องขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ให้ติดตามรับชมนะครับนะฮะอันนี้ก็มาทำ ตามนะครับคำอธิษฐานนะครับที่บนบานศาลกล่าวขอไปนะครับอ่าพอเรานะครับได้สิ่งที่สมปรารถนาแล้วนะครับ ผมก็ไม่นะครับ ไม่รีรออะไรนะครับ ก็ ตีรถลงใต้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่หลายคนก็ ทางจังหวัดบึงกาฬเนี่ยยังไม่เคยนะครับก็น้อยคนนะครับ ก็ที่จะได้มานะครับ จากอีสานเหนือสุดไปยังใต้สุดนะครับ ต้องบอกงี้เลยนะครับ น้อยคนที่จะได้มานะครับนะฮะถ้าคนไม่มีบุญจริงๆนะครับ คงไม่ได้ไปกราบไหว้ไอ้ไข่นะครับนะฮะนี่ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีนะครับนะฮะอ่ะขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับ ผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ